สวัสดีค่ะหมอหลิวนะคะ ต้นหลิวคลินิกค่ะ วันนี้นะ ด้วยความที่ช่วงนี้นวดดูดเหนียงไปเยอะมาก คือบอกบอกเลยว่าเยอะจริงๆ บางคนคือแบบมีปัญหาว่าแบบเออถ่ายรูปด้วยความที่ summer อยากจะไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา
เวลาเห็นกรอบหน้าอะไรก็ไม่ชัดนะคะ ก็มานวดเหนียงเยอะมากไอ้มาดูดเหนียงเยอะมาก ทีนี้หมอก็เลยคิดว่าเรามาทำคลิปนวดเหนียงกันดีกว่า ก่อนอื่นเลย ถ้าอยากรู้เคล็ดลับในการนวดที่ถูกวิธีอ่ะและการนวดที่มีประสิทธิภาพ ก็อย่าลืมเข้าไปที่ YouTube นะคะอ่า Channel นะคะ ต้นหลิวคลินิกนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งให้หมอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้หมอด้วยนะคะ เพื่อที่จะว่าเฮ้ยมีกำลังใจหน่อยอุตส่าห์แบบว่าเก็บเก็บอะไรอะเก็บรวบรวมต่างๆ ไว้ว่าเออคนไข้อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้แล้วก็มาทำนะคะ อันนี้เรามาพูดให้ฟังเลยทริคลืมถึงการนวดเทคนิคการนวดเหนียง ถามว่านวดได้เมื่อไหร่ นวดได้เลย กลับบ้านไปก็เริ่มนวดเองประคบน้ำแข็งแล้วก็กดนวดเองได้เลย ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้จำเป็นต้องรออะไรเงี้ย สามารถนวดได้เองได้ตั้งแต่อยู่ที่บ้าน แต่ที่สำคัญของวันนี้ที่ต้องการทำคลิปก็คือ การนวดเหนียงนั่นเองมาเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้หลักการก็คือให้เรานวดเนาะนวดเหนียงนะคะ ถ้ากรณีที่แบบมีคนช่วยนวดให้ก็ใช้สามนิ้วก็ได้นะคะ หรือใช้นิ้วโป้งก็ได้สามนิ้วกันกดนวดจากตรงกลางเนาะออกมาข้างนอก อย่างนี้นะคะ หรือใช้นิ้วโป้ง ก็กดนวดมานะ หรือบางคนก็ใช้ปุ่มนิ้วตรงนี้ก็ได้ในการกดนวดออกมา จะทำทีละข้างก็ได้ หรือทำสองข้างพร้อมกันก็ได้ ก็อยู่ที่ตัวเราถนัดนะคะ แต่ถ้ากรณีที่ทำนวดให้ตัวเองก็นวดดันขึ้น แบบนี้ แบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นในเรื่องของนวดแก้มเนาะ เราก็จะกดนวดคลึงแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ทุกอย่างก็จะทำแบบนวดจากข้างในออกมาข้างนอกเนาะ นวดจากตรงกลางเหนียงออกมาข้างนอก เพื่อให้อะไร เวลาเราดึงเหนียงมันก็จะเห็นเป็นกรอบตึงขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องแฟงทำเองหน่อย เวลานวดที่บ้าน อ่า ใช่ ก็กดแบบนี้เห็นไหม ก็กดจากตรงกลาง อ่า แล้วก็กดออกมาข้างนอกนะคะ อ่า จะใช้เป็นปุ่มนิ้วอย่างนี้ก็ได้ ใช่ ในการกด อ่า แล้วก็กดออกมาข้างนอกแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ใช่ ใช้ใช้สั่นอยู่ใช่ ในการกดแล้วก็นวดออกมาแบบนี้ขึ้นมาก็ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนแก้มก็เหมือนกัน นวดออกมาแบบนี้เนาะ ขอแค่ว่า หนึ่ง แรงกดต้องพอประมาณเนาะ สอง กดนวดไปมันจะรู้สึกเจ็บ มันต้องเจ็บนะ เพราะไม่งั้นไตแข็งมันไม่แตกตัวเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะนวดเจ็บได้หน่อยก็คือใช้แรงบีบนวดนวดนวดวนๆไปนะคะ แล้วก็ทำให้วันละบ่อยๆ วันหนึ่งก็ทำประมาณยี่สิบ ทำครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนาะ ทำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ทำร่วมกับการบริหารปากยิ้มให้สุด ทำปากจูรวมถึงท่ายืดเหยียดคอ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญการใส่ผ้ารัดกระชับ การใส่ผ้ารัดกระชับสำคัญมาก สามารถนวดภายใต้แบบใส่ผ้าไปแล้วแล้วก็มานวดนวดนวดอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นปัญหาอะไรนะ ผ้ารัดหน้าให้ใส่นาน สี่ถึงหก เดือน บางคนเข้าใจว่าเฮ้ยหนึ่งเดือนได้ไหมหมอหน้าเข้าที่แล้ว แนะนำว่า สี่ถึงหก เดือนดีกว่านะ อย่างดาราเกาหลงเกาหลีเขาก็ใส่กันเป็นผ้ารัดหน้าเป็นปกติตอนนอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ใส่ด้วยเนาะอืมหลังจากนวดก็ไม่ยากอย่างที่หมอบอกจะใช้ด้วยนวดมือธรรมดาหรือจะใช้นวดน้ำมันก็ได้ รวมถึงบางคนก็จะมีเหมือนผ้าเอ้ยเหมือนเครื่องนวดหน้าอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะ ก็นวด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 อย่างนี้ครึ่งไปก็ได้ไม่ผิดปกติอะไร แต่ขอแค่ว่าครั้งหนึ่งให้นานนานอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะทำประมาณ สามถึงห้า ครั้งเนาะ ส่วนถ้าแบบอยากนวดที่บ้าน เราจะใช้นิ้วอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ เห็นไหม อย่างนี้ก็ได้ ก็คือใช้นิ้วเราเนี่ยแหละ กดไป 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 ไอ้แบบนี้อาจจะลำบาก อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย เห็นไหมคะ แต่หลักการคือนวดจากตรงกลางออกไปข้างนอก ครั้งหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที โอเค แล้วก็ทำประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อวันนะคะ ทำร่วมกับการยืดบริหารคอ แล้วก็บริหารปาก ประมาณนี้ ตีนกาก็อย่าไปซูม ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม และที่สำคัญอุตส่าห์ตั้งใจทำทุกคลิป เอาปัญหามาทำให้ลูกค้าแบบตอบโจทย์หลายๆคนก็อย่าลืม กดกระดิ่งให้หมอด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe ให้หมอด้วยนะคะ เพื่อที่แบบเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปอื่นๆต่อๆไป และที่สำคัญคืออย่าลืมเว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ต้นหลิวคลินิก ดอท คอม ในนั้นก็จะมีความรู้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำหน้าเหนียงให้เราด้วยทุกคนเหมือนกันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณนะคะน้องแฟงสำหรับการติดตามค่ะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ก็สวัสดีค่ะ หมอหลิวนะคะ ต้นหลิวคลินิกค่ะ จ้ะ มีกดกระดิ่งให้แล้วนะคะ ก็ตามนั้นเลยนะคะ ให้นวดวนจากตรงกลาง แล้วก็ดึงออกข้างๆ อย่างนี้ จะใช้นิ้วเรา ใช้นิ้วโป้งอย่างเดียวก็ได้ นะคะ อ่า รวมถึงจะใช้ตรงสันปุ่มนิ้วก็ได้ ในการนวดออกมานะ มันจะเจ็บช่วงแรก แต่หลังจากนั้นก็จะชิล